สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว ebay ทุกคนนะคะ เป็นไงกันบ้างตื่นกันหรือยังคะเช้าวันนี้พี่เอมีสอน Affiliate Marketing ค่ะ แต่วันนี้สิ่งที่เบอยากจะแบ่งปันให้กับน้องๆนะคะ ในเรื่องของ Data Mining ค่ะ แต่ Data Mining วันนี้นะคะที่น้องจะได้รับความรู้ไปนั่นก็คือพี่เออยากจะแบ่งปันให้กับน้องๆในส่วนของสินค้าที่อยู่ในหมวดหมู่ Jewelry and Watch ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะน้องๆค่ะอยากเชิญชวนน้องๆทุกคนค่ะ พี่น้องชาว ebay ทั้งหลายนะคะ อยากให้ทุกคนไปร่วมการนี้กันนะคะ ในวันที่ 9 ถึง 13 นะคะ แต่วันจันทร์นี้ 9 ถึง 13 นะคะ เดือนกันยายนนี้นะคะ จะมีงานที่ชื่อว่า Bangkok Gems and Jewelry Fair ค่ะ ว้าว Bangkok Gems and Jewelry นะคะ ฉะนั้นน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะเอาสินค้าอัญมณีไปขายในตลาดของ ebay หรือสินค้าที่เป็นอัญมณีเป็นเครื่องเงินนะคะ เป็นพลอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพลอยที่ทำเป็นตัวเรือนเรียบร้อย หรือว่าเป็นพลอยที่เป็นเม็ดๆนะคะ เรียกว่าพลอยร่วงเนี่ย เราอยากที่จะเอาไปขายทำกำไรบน ebay พี่อยากจะบอกน้องๆค่ะว่าอยากให้น้องๆไปดูงานนะคะ เราไปงานกันงานนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ น้องๆสามารถไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ แต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ ว่าเราไปดูงานแล้วไม่พอนะ เราไปเจอนะคะ เจ้าหน้าที่ของ ebay นะคะ ebay ประเทศไทยได้ไปออกบูธด้วยนะคะ อยู่ที่บูธ XX8 นะคะ อยู่ที่ชั้น LG เลยค่ะน้องๆ งานนี้ ebay ก็ไปร่วมด้วย ฉะนั้นน้องๆ คนไหนนะคะ อยากที่จะเอาสินค้าจิวเวลรี่ไปขายในแพลตฟอร์มของ ebay นะคะ พี่เออยากให้น้องๆ เนี่ยลองเข้าไปคุยกับเจ้าหน้าที่ ebay ได้เลยนะคะ ลองไปสอบถามรายละเอียด เอ๊ะ ถ้าเกิดอยากจะเอามาขาย จะลงขายในลักษณะแบบไหน ไปปรึกษา ไปสอบถาม ไปหาข้อมูลความรู้ได้เลยนะคะ พี่เอเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ของ ebay เนี่ยเขาก็จะตอบคำถามให้กับน้องๆได้เลยค่ะ ถ้าน้องๆได้ไปงานนะคะ Bangkok Gems and Jewelry Fair ครั้งนี้นะคะพี่อยากให้น้องๆนะคะทำ Data Mining ไปด้วยนะคะ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพี่เอจะแบ่งปัน Data Mining ให้กับน้องๆ แล้วน้องๆเนี่ยดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ ebay ทำไมรู้ไหมเวลาเราไปที่งานนะคะ เราจะได้ไปทำ research ในสินค้าอัญมณีด้วยเลยว่า ว้าว ร้านนี้เขาขายสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วราคาเขาถูกหรือว่าแพง เพราะว่าในงานนะคะพี่เอมั่นใจว่ามีทั้งแน่นอนเลยคนที่เป็นเหมืองนะคะ ก็อาจจะไปร่วมงานนี้หรือเป็นร้านค้านะคะ ที่เขาเนี่ยขายสินค้าเขาก็จะขายสินค้าในราคาพิเศษนะคะ มีทั้งแบบที่เป็นหินเพียวๆ ยังไม่ผ่านการเจียระไนก็มีนะคะ ถ้าเกิดใครเคยไปร่วมงานนี้แล้วเราก็จะเห็นสินค้าหลากหลายมากเลย และพี่เอก็จะบอกน้องๆว่าพี่เอก็จะไปร่วมงานนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เอกับน้องๆ ebay หลายคนเลย จะไปร่วมงานนี้เราจะไปดูสินค้ากันนะคะ ว่าสินค้าอะไรน่าสนใจมาทำกำไรในตลาดของ ebay แล้วเราก็จะไปทักทายเจ้าหน้าที่ ebay กันนะคะ เผื่อว่า ebay เขาออกบูธใช่ไหมคะ เขาเผื่อว่าเขาจะมีรายละเอียด มีข้อมูลหรือมีใบปลิวหรือมีเอกสารต่างๆ พี่เอก็จะได้เก็บรายละเอียดเหล่านั้นมา แล้วก็จะได้เอามาแบ่งปันให้กับน้องๆต่อนะคะ ฉะนั้นเช้าวันนี้สิ่งที่พี่อยากแบ่งปันก็คือในเรื่องของ Data Mining ในหมวดหมู่ของ Category Jewelry and Watch ค่ะ ถ้าวันนี้น้องๆรู้สึกว่าโอเค น้องๆมีของอยู่นะคะ แล้วน้องอยากจะเอามาทำกำไรใน Category นี้นะคะ น้องๆใช้ keyword ตัวแรกเลยค่ะ คือคำว่า Gems นะคะ Gems ก็คือเรื่องของอัญมณีใช่ไหมคะ เราจะใช้ keyword ว่า Gems ก็ได้ หรือว่า Gemstone ก็ได้นะคะ พี่เอใช้ keyword ว่า Gems G E M S ว่า Gems นะคะ น้องพิมพ์ keyword เหล่านี้ได้เลย แต่สิ่งที่น้องกำลังจะเห็นนะคะ เราจะเห็นว่า ebay เนี่ยเขาจะมี keyword เนี่ยมาให้เราเต็มเลย เขาจะดึง keyword ตรงนี้มาให้นะคะ แต่พี่เอเนี่ยจะเลือกแค่ keyword ที่เราพิมพ์ก่อนนะคะ แล้วเราก็กด search ค่ะ เรามาดูซิว่า Gems อัญมณีนะคะ ใน timing เวลานี้เนี่ยสินค้าอะไรที่น่าสนใจนะคะ และถ้าเขาน่าสนใจแล้ว แล้วเขาจะถูกเอามาขายในรูปแบบของอะไรบ้าง เช่น มีแหวน มีต่างหู มีกำไล มีสร้อยคอ อัญมณีลักษณะแบบไหนนะคะ ณ timing เวลานี้น่าสนใจ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปรากฏพอพี่เอใช้ keyword ว่า Gems นะคะ ผลปรากฏว่า ebay เนี่ยโชว์ขึ้นมาเลยว่าตอนนี้มีคนขายอยู่ที่ 2,600,000 item นะคะ และพี่เอกดมาที่ sold เลยค่ะ sold item นะคะ พอเรากดมาที่ sold item ว้าว สินค้ามีคนลงขายอยู่ที่ 2,600,000 แต่ปรากฏว่ามีการขายออกนะ timing เวลานี้นะคะ อยู่ที่ 400,000 นะคะ 400,000 รายการ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ สินค้าชิ้นแรกน้องๆเห็นไหมว่าพี่เอใช้ keyword คำว่า Gems นะ คราวนี้เราจะดูว่าสินค้าเนี่ยมันตอนนี้มัน ending นะคะ ก็คือเพิ่งจบประมูล พี่ใช้ keyword ว่า Gems ค่ะน้องๆ แต่ปรากฏสินค้าเป็นอะไรคะ เป็นการ์ดเนี่ยค่ะ เป็นการ์ดที่ออกใบ certificate แต่เป็นการ์ดของบาสเกตบอลใช่ไหมคะพี่โต้ง มันเป็นบาสเกตบอลไหม
อเมริกันฟุตบอล
อเมริกันฟุตบอลนะคะ ตัวแรกนะคะ เป็นการ์ดที่ออกใบ cer ของอเมริกันฟุตบอลค่ะ ตัวที่2เนี่ยเป็นการ์ดเหมือนกันค่ะ แต่น่าจะเป็น อันนี้ก็เป็นอเมริกันฟุตบอลไหมคะพี่โต้ง Snap Sport Snap Spot คืออะไรอ่ะ เนี่ย Snap SN
Snapshot
Snapshot
อืมอันนี้อเมริกัน
มันคือ อเมริกันเหมือนกันเหรอคะ
อืม
อเมริกันฟุตบอล อันนี้เบสบอลอันนี้เบสบอล
อ่า นี่เบสบอล
ต่อไปเป็นอะไรรู้ไหมคะน้องๆ เป็นโปเกมอนค่ะ ปิกาจูมาเลยนะคะ ต่อไปเหมือนเดิมนะคะ เป็นการ์ดหมดเลยค่ะน้อง โผล่มาแล้ว ก็เพิ่งจบประมูลไปเมื่อวานนะคะ วันที่ 6 นะ ก็คือเป็นตัวของ ruby ค่ะ เห็นไหมคะ เป็น red เป็น ruby นะคะ แล้วก็จบประมูลแบบ bid ประมูล เราจะเห็นแล้ว พี่เอขอเปิดอันนี้นะ เพราะว่ามันตรงที่สุดเลย เพราะเราใช้ keyword คำว่า gems นะคะ พอเรากดไปปรากฏว่า ebay รายการสินค้าชิ้นนี้ ตัวของพลอยตัวนี้เห็นไหมคะว่ามันเป็นเม็ดเดียวนะ ตัวนี้คือ ruby ค่ะ ruby และก็ตัวนี้มีการเจียระไนเรียบร้อย น้ำหนักอยู่ที่ 7 กะรัตคือเล็กนะคะ เล็กนิดนึง 7 กะรัตแต่ก็ไม่โตพอสมควร แล้วก็มี certificate ให้ด้วยนะคะ แล้วก็รูปทรงเป็นไข่นะคะ รูปไข่เนี่ย เขาบอกว่าเป็นรูปไข่ ruby นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าเป็น Top Quality Gems เลยนะคะ แล้วก็ Start Bid จบไปประมูลไปนะคะ จบไปอยู่ที่ 5.63 เหรียญ US ดอลลาร์ถูกมากเลย 189 บาทเม็ดนี้นะคะ แสดงว่าน้องๆขาดูสิเขาบอกว่า free shipping ในมุมมองของพี่เอนะคะ ถ้าวันนี้เรากำลังสมมุติว่าเราอยู่ที่จันทบุรีนะคะ แล้วเราอยากจะเอาสินค้าพลอยของไทยเนี่ยไปขายในตลาดของ ebay ถ้าเราเอามาขายลักษณะแบบนี้แน่ๆเลยตัวพลอยที่เราซื้อมาค่ะ มูลค่ามันสูงกว่าเม็ดนี้อีก คือถ้าเราขายในราคาแบบนี้พี่เอคิดว่าเขาน่าจะสตาร์ทอยู่ที่ 0.99 แล้ว free shipping อะค่ะ ถ้าเราขายลักษณะแบบนี้สินค้าตัวนี้เสียมูลค่ามากเลย ก็คือว่าเราขาดทุนแล้วค่ะ เพราะว่าค่าชิปปิ้ง1 กรัมเนี่ยจะอยู่ที่ 380 บาทแบบลงทะเบียน ส่งไปที่ประเทศอเมริกาค่ะ ชิปปิ้งมันคือ 380 บาทแล้ว ฉะนั้นเวลาเราตั้งราคาขายค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการตั้งราคาขายคือต้นทุนสินค้าเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกต้นทุนสินค้าจะต้องบวกด้วยกำไรที่เราต้องการนะคะ อย่างที่3เนี่ยเราจะต้องบวกค่าชิปปิ้งนะคะว่าเท่าไหร่ 3 อย่างนี้รวมกันคูณด้วย 35% ค่าคอมมิชชั่นของ ebay ค่ะ ออกมาที่เท่าไหร่ เช่นพี่เอยกตัวอย่าง สมมุติว่าพี่เอซื้อพลอยจากจันทบุรีเขาจะมีพลอยที่ขายเม็ดละ100บาท ที่มันเป็นตลับอะค่ะ ถ้าเกิดใครไปเที่ยวตลาดพลอยค่ะ มันจะเป็นตลับเล็กๆเนี่ย ขายเป็นเม็ดนะคะ เม็ดนึงเนี่ยราคาอยู่ที่100บาท เราเริ่มขายจากสิ่งเหล่านั้นก่อน ลงทุนไม่ได้สูงมากก่อน แต่ว่าเม็ดเนี่ยสวยมากนะคะ เขาก็จะมีตลับแล้วเขียนเลยว่าพลอยอันเนี้ยคืออะไร เช่นคือรูบี้นะคะ คือมรกตนะคะ คือ blue นะคะ blue sapphire yellow sapphire นะคะ แบบนี้ค่ะ เขาก็จะเขียนเลยหรือเป็นพลอยเนื้ออ่อน เขาก็จะเขียนมา เขาก็จะเขียนเลยว่าน้ำหนักเนี่ยกี่กะรัต คราวนี้เราก็เอาไอ้ตัวนั้นนะคะมาทำ ฉะนั้นพี่เออยากแบ่งปันในเรื่องของการตั้งราคาขายค่ะ ให้น้องขายแบบ start bid ก่อน สำหรับน้องๆคนใหม่หรือใครก็ที่อยากที่จะเข้ามาในการขายสินค้าในตลาดพลอยค่ะ เดี๋ยวพี่โต้งช่วยคิดราคาให้เอหน่อยนะคะ สมมติว่าต้นทุนสินค้าของพลอยเนี่ยราคาอยู่ที่100บาท เราต้องการกำไรนะคะอีก100บาท นะคะ เราซื้อมาทุน100บวกกำไร100เป็น200ใช่ไหมคะ ค่าชิปปิ้งต่อ1ชิ้นเนี่ยจะอยู่ที่380บาทนะคะ อย่างที่3ก็จะเป็น200บวก380เป็น580นะคะ580คูณด้วย 35% ค่าคอมมิชชั่นของ ebay ค่ะ เซนนะคะ ก็คือ203บาท น้องๆเอา580บวก203บาท ก็จะเป็น
783
783บาท น้องขา783บาท หารด้วยนะคะ30 ที่หาร 30 คือ 1 เหรียญ US ดอลลาร์ พี่เอจะให้น้องๆหารด้วย 30 ค่ะ เพราะว่าค่าเงินมันสวิงนะคะ ระหว่าง 30 มันจะอยู่ระหว่าง 30 ถึง 35 บางที 36 37 แต่ตอนนี้ค่าเงินมันจะอยู่ที่ 33 บาท ฉะนั้นให้เราหาร 30 ไปเลยนะคะ จะอยู่ที่ 26.1 เหรียญ US ดอลลาร์ ฉะนั้นเวลาเรา start bid อะค่ะ น้องสามารถเอาพลอยเม็ดนี้ start bid นะคะ อยู่ที่ 26.99 แล้วส่งแบบ free shipping ได้เลยนะคะ ทำไมพี่เอถึงอยากให้น้องๆส่งแบบ free shipping เพราะว่าเวลา rank ของ ebay อะค่ะ เวลาคำ search อะค่ะ เวลาลูกค้า search อะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาเขาหาสินค้า กลุ่มคนกลุ่มแรกที่ถูกติดอันดับในการค้นหาคือ Top Rated Seller ค่ะ รองลงมาคือคนที่ขายแบบ free shipping นะคะรองลงมาคือสินค้าที่ขายแบบแยก ship ฉะนั้นวันนี้น้องเป็น Top Rated Seller หรือยังคะ สมมุติว่าน้องยังไม่ได้เป็น Top Rated Seller ฉะนั้นถ้าน้องลงขายสินค้าแบบ free shipping น้องจะเจอในคำค้นหาต่อจาก Top Rated Seller เลยค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เบอยากแบ่งปันให้ ทำไมเหตุและผลว่าทำไมพี่เอถึงให้น้องๆคิดค่าคอมมิชชั่นของ ebay 35% น้องๆค่ะเวลาน้องๆขายสินค้าบน ebay อะค่ะ ebay คิดค่าคอมมิชชั่นเนี่ย 18% แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอะค่ะ ebay จะมีค่า international seller คือเราเป็น seller ที่อยู่ต่างประเทศ ebay ก็จะมีค่าวาง international ต่างๆอีกนะคะว่าเท่าไหร่แล้วเราจะมีค่านู่นค่านี่อีกเยอะแยะ มี VAT มีอะไรอีกเยอะมากเลย ฉะนั้น total ในการรวมอะค่ะ เพื่อน้องไม่ได้ขาดทุนเบ้ก็เลยให้น้องเนี่ยคิดไปเลยว่าเวลาค่าคอมมิชชั่นของ ebay ในการที่เราจะลงขายบน ebay อะค่ะ ให้เราคูณไปเลยที่ 35% ฉะนั้นเวลาน้องบวกกำไรไปแล้ว แล้วตัวคูณไปอีก 35% แล้วก็คิด rate ในอัตรา rate อยู่ที่ 30 บาทนะคะ ต่อ 1 เหรียญ US ดอลลาร์เนี่ยจะทำให้น้องเนี่ยมีกำไรค่ะ น้องจะไม่ขาดทุนเลยค่ะ ฉะนั้นขายแล้วเราขายสินค้าบน ebay ได้แล้ว เราต้องขายแล้วมีกำไรด้วยนะคะนั้นนี่คือเทคนิคที่เบย์อยากให้น้องๆค่ะนั้นวันที่เราจะไปเจอกันนะคะที่งานBangkok Gems and Jewelry Fair นะคะ เราจะไปเจอกันวันที่ 9 ถึง 13 นี้ก็คือวันจันทร์นี้แล้วนะ 9 ถึง 13 นี้ ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ คิดว่ามีความสนใจ อยากจะขายสินค้าอัญมณีในตลาดของ ebay ที่อยากให้น้องๆไปดูงานนี้ค่ะ น้องจะได้ไอเดียนะคะ น้องจะเห็นสินค้ามากมายเลย แล้วเผลอๆนะคะ น้องจะได้เจอกับผู้ผลิตนะคะ ที่เขาขายสินค้าในราคาต้นทุนนะคะ ในราคาพิเศษได้เลย แล้วน้องก็จะได้มีโอกาสในการไปเจอนะคะ เจ้าหน้าที่ของ ebay ที่เขาไปออกบูธในงานนี้ค่ะ ในบูธของเขาเนี่ยจะอยู่บูธที่ 18 นะคะ ชั้น LG นะ XX18 นะคะ บูธ ebay พี่เอเชื่อว่าน่าจะมีโลโก้ ebay ใหญ่ ๆ เลย ลองเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ในการที่เราเนี่ยไปขอคำปรึกษากับเขาได้แล้วเอาเอกสารกลับมานะคะ แล้วถ้าใครเจอพี่เอในงานนี้ก็เข้ามาทักทายพี่เอได้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันในงาน Bangkok Gems and Jewelry นะคะ แฟร์ที่เกิดขึ้นค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามอย่าลืมนะคะ เราไปเจอกันในงานนะคะ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ